เข้าใจอ่ะ กูก็อยากจะให้เกิดในประเทศไทยเยอะกูอยากให้คนเก่งในประเทศไทยมีมาก
ครับ
มึงเข้าใจป่ะถ้าคนเก่งในประเทศไทยมีเยอะคนสำเร็จในประเทศไทยมีเยอะลูกหลานของเรา ก็จะมีคนเก่งมากขึ้นมากขึ้นประเทศไทยเราก็จะเจริญในทุกสาขาอาชีพนะ
ครับ
ไม่ได้พูดถึงแค่ตัวศิลปะ ทีนี้คนสร้างงานศิลปะเนี่ย ถ้าเราต้องการให้มันประสบความสำเร็จ ในชีวิตเนี่ยนั่นก็คือหนึ่งมึงต้องอยู่ดีกินดีก่อนใช่ไหม
อืม
งานศิลปะของมึงต้อง
ปากท้อง
งานศิลปะของมึงต้องมีคุณค่างานศิลปะของมึงต้องขายได้มีตังมาสร้างหอศิลป์อย่างนี้มึงเห็นอย่างคนอายุ50มีหอศิลป์ส่วนตัวมีที่สะสมงานศิลปะเพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างเป็นตัวอย่างแก่เด็ก มึงรู้ไหมในชุมชนนี้ มันจะเกิดคนเก่งขึ้นมาในอนาคตข้างหน้า
อืม
มากกว่าเจริญมาบุตร
จากอันนี้
จากอันนี้เหมือนกูมึงเข้าใจไหมบวยกูเนี่ยเมื่อเป็นเด็กๆถวันดัชนียิ่งใหญ่ใช่ไหม
ครับ
มึงเห็นยัง
ใช่
กูก็แบบอยากเป็นแบบเขา พอเขาสร้างบ้านดำกูก็อยากมีแบบเขานั่นคือสร้างวัดขาว
อาจารย์ทำวัดขาว
มึงเข้าใจยังคือคนเรามันต้องการนะมึงเข้าใจไหมดังนั้นอยากทำเมื่อเห็นเขาทำสำเร็จได้เนี่ยเฮ้ยกูก็ต้องทำสำเร็จได้นะดังนั้นเมื่อกูสำเร็จได้เจริญมันก็ทำสำเร็จได้มันอาจจะสร้างอะไรก็ได้ให้แก่พะเยาให้แก่จังหวัดพะเยา
เออ เออ
กูมีลูกศิษย์เยอะแยะในทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทยกูอยากให้มันเก่ง
ครับ ใช่
นะมีความสำเร็จในชีวิตของเขาแล้วก็เป็นตัวแทนของศิลปินในจังหวัดต่างๆมึงคิดดูไว้ถ้ามึง มีหอศิลป์ เกิดขึ้นในทุกจังหวัด
เออ
มันก็เป็นการเรียนรู้ของเด็กใช่ไหมของเยาวชนใช่ไหมเป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดใช่ไหมว่าคนที่เป็น
ครับ
พวกไฮเอ็นพวกระดับสูงสุดที่มีสุนทรียภาพเนี่ย ที่เขาชอบงานศิลปะเนี่ยเขาจะต้องไปเขาต้องมาที่นี่แล้วไปทุกจังหวัดที่มีหอศิลป์ของศิลปินเพื่อไปชื่นชมงานศิลปะ
ต้องเดินทางมาที่นี่ ครับ ครับ
มันก็เป็น แหล่งเรียนรู้เป็นแหล่งเศรษฐกิจมันเข้าใจไหมมันก็มีการค้าขายได้อีกหน่อยร้านกาแฟเกิดขึ้นนะมีของขาย
เข้าใจ มีคนมาเดี๋ยวก็มีของขาย
เข้าใจป่ะดังนั้นอันนี้คือสิ่งสำคัญแล้วสิ่งสำคัญคือการให้ความรู้แก่เยาวชน
ครับ
แก่เด็กแก่นักศึกษาเพื่อเขาเติบโตมาอาจจะเก่งกว่า
อืม
เจริญมาบุตรและเก่งกว่าเฉลิมชัย
ครับ
เข้าใจอย่างดังนั้นเนี่ยเราต้องการให้เกิด
ครับ
ประกายอ่ะถ้าเรามีหอศิลป์ในทุกจังหวัด มันดี
ออกประกายแน่นอน
มันเป็นประกายให้แก่เพชรที่มันซ่อนอยู่ในตรมมันเข้าใจว่ามันจะได้ผุดขึ้นมาประเทศชาติของเราก็จะได้มีคนเก่งเกิดขึ้นมากมาย
ครับ นี่เป็นสิ่งที่อาจารย์เฉลิมชัยคือคุณผู้ชมครับที่ผมรู้มาไม่ว่าผมเจอคนที่อยู่เป็นลูกศิษย์อาจารย์นะ
เออ เออ
เพราะว่าอาจารย์เฉลิมชัยอย่างนี้แล้วบางคนไม่ใช่เข้าถึงไม่ได้เข้าถึงง่ายแต่ก็ไม่ได้เข้าถึงยาก
อืม
อาจารย์จะคนเป็นคนหนึ่งคนที่มีฝีมืออาจารย์จะให้กำลังใจให้แรงบันดาลใจให้เกียรติสมมติอาจารย์เนี่ยอาจารย์เจริญเชิญอาจารย์มาอาจารย์ก็มาหนึ่ง ผมจะเห็นว่าเครือข่ายในเรื่องของงานศิลปะอย่างเช่นผมคุยกับอาจารย์ทรงเดชเสมอ